ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมังกร จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ดาวพฤหัสบดีที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ จะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเติบโต และขยายขอบเขตชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน อย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์ที่เป็นดาวหลักของราศีมังกร ก็จะมีบทบาทในการช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิต แต่ก็อาจจะทำให้คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย และการตัดสินใจที่สำคัญมากขึ้น สำหรับชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังนี้ การเติบโตในหลาย ๆ ด้านจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคต แต่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจในบางช่วงของชีวิต เพราะดาวเสาร์จะเน้นความรับผิดชอบ และความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง การรักษาสมดุลในชีวิตส่วนตัว และการทำงานจะช่วยให้คุณสามารถผ่านช่วงนี้ได้อย่างมั่นคง และมีความสุข คุณจะมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองทั้งในด้านการงาน และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในขณะเดียวกันก็จะมีช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามรักษาความสงบภายในจิตใจ และไม่ให้ความเครียดจากการงาน หรือปัญหาภายนอกส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และความสัมพันธ์ในชีวิต ในครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีมังกรจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือได้รับโอกาสในการรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการขยายขอบเขตการทำงาน และรับมือกับภาระงานใหม่ๆที่อาจเข้ามาในชีวิต ช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณจะได้พบกับโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพ เช่น การได้รับโปรเจกต์ใหม่ การเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถที่สูงขึ้นในที่ทำงาน ราศีมังกรจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน โดยเฉพาะทักษะด้านเทคโนโลยี หรือการบริหารจัดการที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นวางแผนระยะยาวสำหรับการพัฒนาตัวเองในอาชีพ การตั้งเป้าหมายและการพัฒนาทักษะในเชิงลึกจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่นคงในอาชีพได้ อย่ารีบร้อนเกินไปในการรับภาระงานใหม่ๆ โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตัวเอง การหาความสมดุลระหว่างการทำงาน และการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ การเงินของชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลัง จะได้รับการสนับสนุนจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งจะทำให้การเงินมีแนวโน้มที่ดีขึ้น คุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้เสริมหรือจากแหล่งที่ไม่คาดคิด การจัดการการเงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ในระยะยาว คุณจะมีรายได้ที่มั่นคงจากงานประจำ รวมถึงอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ในช่วงที่ผ่านมา หากคุณกำลังมองหาการลงทุน ควรเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาว เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ ชาวราศีมังกรควรให้ความสำคัญกับการจัดสรรงบประมาณการเก็บออม และการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบเพื่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต หลีกเลี่ยงการลงทุนในสิ่งที่ไม่มั่นคง หรือมีความเสี่ยงสูง ควรทำการศึกษาและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนการตัดสินใจ ในครึ่งปีหลังนี้ ความรักของชาวราศีมังกรจะมีการเติบโต และพัฒนาขึ้นหากคุณสามารถสื่อสาร และเข้าใจกันได้ดี ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงหากทั้งสองฝ่ายสามารถพูดคุย และดูแลกันอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกับคนรักหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากคุณและคนรักสามารถพูดคุย และทำความเข้าใจกันได้ดี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง สำหรับคนโสด คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจ และมีความเหมาะสม แต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษาความสัมพันธ์ก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญ การให้ความสำคัญกับการดูแลคนรัก และการเอาใจใส่ในความสัมพันธ์ จะช่วยให้ความรักของคุณมีความสมดุลและยั่งยืน อย่าปล่อยให้ปัญหาจากการทำงาน หรือชีวิตประจำวันมามีผลต่อความสัมพันธ์ คุณหาวิธีผ่อนคลายและมอบเวลาที่มีคุณภาพให้กับคนรัก สุขภาพของชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังนี้ จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากคุณอาจมีความเครียดจากการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้คุณต้องใช้เวลาในการดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ การออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง คุณเลือกกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกดี เช่น การเดิน การวิ่ง หรือการทำโยคะ คุณหาเวลาในการผ่อนคลายจากความเครียด เช่น การทำสมาธิ การเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ การนอนหลับที่เพียงพอและการพักผ่อนจะช่วยให้ร่างกาย และจิตใจมีพลังในการรับมือกับความท้าทายในชีวิต ระวังการทำงานหนักเกินไปจนทำให้ร่างกายเกิดความเหนื่อยล้า ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ โดยรวมแล้ว ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมังกร จะเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ชาวราศีมังกรจะต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจในทุกด้าน ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก การรักษาสมดุลในชีวิตส่วนตัว และการทำงานจะช่วยให้คุณสามารถเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ